เสียง เหมือนแพะมันรู้ว่าอะไรกำลังจะมา เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยทุกคน ใช่หรือเปล่าวะที่แพะวิ่ง แพะมันรู้สึกได้ป่ะ นะแพะเริ่มวิ่งใหญ่เลย
ทุกคนเห็นไหม
เห็นใช่ไหมพี่
มันได้ยินเปล่า
มันได้ยินเปล่าวะ ผมไม่ค่อยสบายนะ
เฮ้ยทุกคนเป็นคอกแพะแล้ว
เจอป่ะ
เป็นคอกแพะแล้วไป
ไปไปไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมกิตเคทีนะ ก็วันนี้ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะพี่
สวัสดีครับผมจากช่องชายใหญ่ครับ
ๆครับ แล้วก็มากับอีกหนึ่งคนนะ
สวัสดีครับ
ก็
ก็
น้องโชคนะน้องโชค
ใช่ครับ คนนี้ก็น้องโชคนะ ซึ่งนี่ก็เรา ไปเดินป่ามากับน้องโชคนะ ซึ่งตอนนี้กำลังจะเดินกลับนะพี่ๆแต่ว่า ระหว่างที่จะเดินกลับคือ ฝั่งป่าท้ายหมู่บ้านฝั่งนั้นอะ เป็นทางกลับของเราเลยนะ เราได้ยินเสียงแพะมันร้องนะ เหมือนมัน ตกใจอะไรนี่แหละพี่ๆร้องหลายรอบมาก ซึ่งทำให้พวกผมอะสงสัยนะว่า
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับ
เลยมาสอดส่องดู
ใช่ เราจะไปสอดส่องดูนะพี่ๆซึ่ง ตอนจริงจะให้น้องโชคกลับไปก่อนหรือว่าแอบไว้นี่แหละพี่ๆแต่ว่าไม่ได้นะ มันไม่ปลอดภัยนะ ซึ่งมันมืด
มันมืดแล้วแหละนี่ก็เป็นเวลา ดึกแล้วนะแต่ก็ยังไม่ดึกมากอะ
ใช่ครับ เราจึงต้องให้ไปกันไปด้วยกันนะ แต่ว่าเราจะไม่ลงมือทำอะไรนะจะแค่ คอยสอดส่องดูอย่างเดียวนะพี่ๆเพราะว่า ต้องห่วงความปลอดภัยของน้องโชคด้วยนะ ก็โอเคครับ เดี๋ยว ผมจะไป หาเสียงที่ แพะที่มัน ร้องนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ
สิ่งที่ทำให้แพ้เกิดร้องเสียงดัง
ใช่ครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเรา รีบเดินไปดูกันเลยดีกว่าก็ก่อนไปดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
ไป
ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ
ไปเลยครับทุกคน น้องโชคก็มากับเราด้วยนะทุกคน คลิปนี้ทุกคนได้เจอน้องโชคแล้ว ผมเนี่ยไม่ทิ้งนะไปมาหาน้องโชคทุกวันนะผมกับกิจเนี่ย ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่คอกแพะ อากาศค่อนข้างเย็นเลยนะทุกคน
อากาศคือเย็นมากนะตอนนั้น
อากาศเย็นมากเลยครับทุกคน
คือตรงเนี้ยในช่วงมืดอ่ะเขาจะไม่ค่อย ผ่านมานะพี่ พี่สังเกตได้ก็คือเพราะว่ามันอยู่ แถบป่านะ ไม่มีเสียงรถไม่มีเสียงคนผ่านเลยนะ
โอ้โหดูทุกคน เนี่ยเขามาตัดต้นไม้มาเลยนะ ตัดต้นไม้เยอะมาก ตัดต้นไม้เพื่อจะ
ลมแรงมาก
ขยายอาณาเขตของเขามั้งทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ลมแรงมากนะ <coughs>
ทุกคนนะอยากเห็นผมตัดวันเกิดน้องโชคหรือเปล่าทุกคน อยากก็เม้นเลยนะ วันนี้เพื่อนผู้เพื่อนทีไม่ได้มาด้วยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ข้างหน้า คอกนะพี่ เราไปดูก่อนที่ว่าเมื่อกี้มันร้องอะ อะไรทำให้มันทำร้องเสียงดังนะ
นี่คือ ท้ายหมู่บ้านนะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะห่างจากหมู่บ้าน ไปประมาณ2 กิโลนะ2 หรือ 3 กิโลเนี่ยทุกคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เหมือนว่าตอนเนี้ย
ทุกคนจำได้ไหม
จะสงบนะพี่
ไม่มีอะไรนะทุกคนไม่มีรอยอะไรเลย
คือคอกแพะเนี่ยพี่ๆดูดิเหมือนมันจะพังตอนไหนก็ได้ เอียงหมดแล้วนะ
คอกแพะนี่ทุกคน จะพังตอนไหนก็ยังไม่รู้เลยนะคอกแพะเนี่ย ดูดิทุกคนมันเอียงไปทาง ด้านซ้ายหมดแล้วอะ ถ้ามองจากมุมเนี่ยนะทุกคน
ผมว่าถ้าไม่นานก็ สามารถล้มลงไปได้เลยนะคอกแพะหลังเนี้ยนะ
ถ้ามันล้มนี่แพะจะอยู่ยังไงนะ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องของพวกผมนะทุกคน ไม่ใช่แพ้พวกผมพวกผมแค่มาสังเกตการณ์นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแพ้ถึงร้องเสียงดังกัน มีกี่ตัววะ
ไม่รู้เลย นับไม่ถูกนะเพราะว่ามันอยู่กันกลุ่มเลย
เสียงอะไรทุกคน
ถือได้ป่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดู
ได้
ให้สุสานถือไฟฉาย
สุสานที่ไหนน้องชอบ
เออ น้องโชค
ใจเย็นนะเว้ย
มีลูกแพะตัวเล็กด้วยนะเหมือนว่า
ลูกแพะตัวเล็กดำๆหน่อยนะทุกคน
ตัวนี้เหมือนว่าจะเกิดขึ้นไม่นานด้วยตัวนี้ เพราะตัวมันยังเล็กมากก็ คือ ยังมีก้อนขี้ติดตูดมันอยู่นะก็คือถ้าลูกแพะ ต้องเกิดใหม่ๆมันจะมีขี้ติดตูดอยู่ ผมจะเข้าไปหาดูแถวๆข้างในว่า มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
กินถ้าไม่มีอะไรก็ออกมานะอย่าไปกวนแพะ อย่าไปกวนแพะเยอะ
เหมือนว่าจะไม่มีนะ
ไม่มีอะไรอะ
ด้านในนี้ก็ไม่มี
ไม่มีไหม
ไม่มีละ เราแขวนไฟฉายไว้ตรงนี้ดีกว่า
ไม่แขวนลูกเล็กอะ ไม่เอาลูกเล็กแขวนนะ
จะเห็นบ้าง
ฮะ
เห็นบ้าง
ก็น่าจะเห็นอยู่
เดี๋ยวเราใช้ลูกนี้ค่อยส่องนะ
โอเคตามนั้นก็ได้
เป็นนะ ไม่ถึง
เนี่ยดูเหมือนจะเตี้ยไปนะทุกคน มืดมากทุกคน
มันจะมองไม่ค่อยเห็นเลย
เฮ้ย มึงเป็นไรวะ เดินนักเลงไปแล้วนะแพะตัวนั้นเนี่ย
เราต้องจัดสถานที่กันนะเพราะว่า เราจะซุ่มดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า เหมือนตอนนี้เรายังจะไม่เจออะไรเลย ไป
ไป
เราลุงนี้เราไปช่องตรงนี้
เอามา เราจะไปสู้ดูที่ไหน ฮะ
เราไปทางนี้กันนะ
โชค
ไฟฉายตรงนี้จะเก็บไว้นี่ ไป เอาไปใช้ลูกเล็กมา เอาไว้ตอนเดินมาครับ
เรืออยู่ไหน
เดี๋ยว ไป เราเก็บไว้นี่ไอ้ลูกเนี้ย
เปิดตรงนู้น
ได้ปะ
โอ้โหไฟมีแค่เนี้ย แย่มากทุกคน
ไฟไม่สว่างเลย
ไปกันต่อทุกคน
แป๊บนึงครับพี่ผมขอเปิดไฟ ครับ
ไปไหน
มันสว่าง เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้
ไปไหน
หลังไม้ไผ่เนี่ย
เราต้องปิดแฟลชก่อนนะ
ได้ เราจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยว เราไม่รู้ว่ามันจะออกมาจากทางไหนถ้าเกิดว่ามาจากทางนี้เราจะ เริ่มปิดไฟจากตรงนี้ถ้าเราเดินไปหยิบไฟฉายนะ ถ้ามันผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเพราะเราเก็บข้างในอีกดวงหนึ่ง ก็ เราจะได้เจอจากด้านในด้วย
ก็ ปิดไฟทำไม
เฮ้ย
ปิดไฟเดี๋ยวมันเห็น
แป๊บหนึ่งนะพี่ขอปิดแฟลชกัน ครับผมตอนนี้ได้ปิดแฟลชไปเรียบร้อยแล้วเพราะเมื่อกี้ ผมลืมปิดนะ
ปิดแฟลชไว้เดี๋ยวมันเห็น ให้มันเห็นไฟฉายดวงนั้นก็พอแล้ว
แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นตัวอะไรนะ
อืม ลอง
ก็ยังบอกพี่ๆไม่ได้นะว่า ครั้งนี้พี่ๆจะได้เจอกับอะไร
ถ้าเกิน 10 นาที พวกผมก็จะไม่รอนะทุกคน ผมก็จะทำการเดินเข้าไปทางหมู่บ้านเลยนะ ย้ำนะครับถ้าเกิน10 นาที
กลัวปะโชค
ไม่
กลัว
ต้องกลัวพี่อยู่ตรงนี้
ขออยู่ข้างหลังพี่ไว้นะ
น้องโชคอยากกินอะไร โชคอยากกินอะไร
ไม่รู้
ไปถึงหมู่บ้านเดี๋ยวพี่เอาให้กิน ถ้าเดินทางไปถึงหมู่บ้านเดี๋ยวพี่เอาให้กินนะ โอเคไหม เคยกินเค้กป่ะ
ไม่เคย
เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับน้องซูซานนะ ซึ่งโชคกับซูซานเนี่ย ยังไม่เคยเจอกันใช่ไหมพี่ เคยเจอกันนะ
ยัง
ยังนะคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปพาไปทำความรู้จักกันนะ
เราจะต้องคุยกันเพื่อไม่ให้น้องโชคกลัวนะ
ซึ่งโชคเนี่ยก็เริ่มอ้วนตามผมนะทุกคน กินดีจัดเลยนะเริ่มบวมนะทุกคน
แพ้มันวิ่งหรือเปล่า เฮ้ย มันแพ้มันวิ่งอะ
เสียง เหมือนแพ้มันรู้นะว่าอะไรกำลังจะมา เฮ้ยทุกคน
เฮ้ยทุกคน ใช่หรือเปล่าวะที่แพ้วิ่งอะ แพ้มันรู้สึกได้ป่ะ นะแพ้เริ่มวิ่งใหญ่เลย
ทุกคนเห็นไหม
เห็นใช่ไหมพี่
เฮ้ย มันได้ยินเปล่า
มันได้ยินป่าวะ ผมไม่ค่อยสบายนะ
เฮ้ยมันเป็นข้อแพ้แล้ว
เจอป่ะ
เป็นข้อแพ้แล้วไป
ปล่อยปล่อยปล่อย
มันไปแล้วไปแล้ว
พี่เหมือนมันเข้าคอกแพะไปแล้วนะ ใช่ปิดไฟลูกนั้นเลย ถ้าปิดไม่ได้ก็เอาทับตัวไว้ก่อน เดี๋ยวมันรู้ตัวว่าเรามา เราไปดูด้วย เฮ้ยมันแพ้หนีใหญ่นะพี่ เห็นใช่ไหม
ทุกคนมืดมาก
โชคดีๆนะระวังด้วย มันพยายามหาเลือกตัวนะว่ามันจะเอาตัวไหน
ไอ้แพ้นี่นะคน
แพ้มันกลัวนะ
เหมือนตัวนั้นจะยืนจ้องหน้ากับมันนะ มันจับเข้าแพ้แล้วทุกคนเฮ้ยมึงทำอะไรอะ อยู่นะเว้ย มึงจะทำอะไรแพ้
สุสานถือไม้นะพี่ๆ
โชคถือไม้นะทุกคน
ให้น้องโชคถือไม้นะ
ถือหน่อย เฮ้ยมึงหยุดดิ ใจเย็นน้องโชค ไอ้มึงมากินแพ้ชาวบ้านทำไม
น้องโชคใจเย็น
ไป มากินแพ้ชาวบ้านทำไมฮะ มากินแพ้ชาวบ้านทำไม เฮ้ย เฮ้ยโยนมันโชคโยนมัน อย่าไปยอม
เหมือนมันจะ
มึงออกมา
หาทางออกนะแต่ว่ามันหาทางออกไม่ได้อะ
มึงออกมานี่ มึงฟาดให้หัวแตกเลย
<coughs>
มึงออกมามึงออกมา มาดิมาดิ
มันพยายามสู้นะ
มึงสู้เหรอ
ตอนนี้ผม ก็ถือกล้องเดียวเพราะว่าผมเพลียมากเลย เนื่องจากเพิ่งออกมาจากป่าเลย
มาดิ โชคโยนไม้ใส่มัน เฮ้ยโชคระวัง เฮ้ย โอ้ย โยนเหี้ยอะไรเนี่ย มึงจะเอาไงมึงจะไปดีๆไหม มึงพูดได้ไหมวะ มึงพูดได้หรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
ลองพูดภาษากะเหรี่ยงกับมันเนี่ยลองพูดภาษากะเหรี่ยงกับมันเนี่ย
นี่มันอะไร ใครละเอีย
ออมบี ออมบี เอาบีอะไรวะ
มันบอกมัน
เขาบอกเขาจะกินแพะ
น้องโชคฟังออกนะ
น้องโชว์ฟังออกใช่ไหม เฮ้ย แล้วทำไมมึงไม่ล่ามึงไม่ไปล่ากินในป่าเล่า อะไรวะ
เรานี่กิน
เขาบอกเขาไม่กิน
ไล่มันให้ออกมาก่อนดีกว่า
อ่ะ งอไปทางนู้นเลย
ไล่ตอนมันออกมาก่อน
มึงเป็นตัวอะไรวะ ไปยังวะ
นี่
โชคระวังนะเว้ย ระวังนะโชค โชคกลับมานี่โชคกลับมานี่
โชคระวังด้วย โชคพยายามตีมันนะพี่
ให้มันออกมาก่อนนะให้มันออกมาก่อน
พี่ใจแล้วครับ
เพราะว่าความจริงอะมันก็ไม่ได้ทำอะไรเรานะทุกคน มันมากินแพ้นะแต่มันไม่ได้ทำอะไรเรา เราก็จะไม่ทำอะไรเขานะถ้าเขาจากไปด้วยดี
ครั้งนี้เราไม่ได้เตรียมอะไรมา
เร็ว
ไปดิ
พี่ พี่ ไป ใจ ไป ผมเชื่อว่ามันต้องกลับมาอีกนะทุกคน ไปแล้วเจ้า
อืม
ไปดูนี่มันไปอ่ะ กินนี่
ดีๆนะดูน้องโชคด้วย
น้องโชคอยู่ข้างหลัง โชคอยู่ข้างหลังมานี่ ผมจะเปิดอย่างเดียวนะทุกคน หายไปแล้วนะ
เหมือนมันจะหายไปแล้วด้วย
หายไปแล้วนะผมว่าขึ้นเข่าไปแล้วนะทุกคน
<coughs> ผมจะไม่สบายนิดหน่อยนะพี่ เนื่องจากตากฝนมาเยอะ ไม่เจอใช่ปะ
ไม่เจอ หรือว่าเอางี้ดีคืนนี้เราจะนอนเฝ้าแพ้ก่อน แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเข้าไปบอกหัวหน้าหมู่บ้านเอาไหม จะเอายังไง
น้องโชคเดี๋ยวน้องโชคจะเป็นอันตรายเปล่า ยังเด็กอยู่
มีพวกเราอยู่สองคน
ให้อยู่ตรงที่อันตรายไม่ได้ยังเด็กอยู่ไงน้อง พรุ่งนี้เรามาดูอีกรอบก็ได้
โอเคงั้นกลับหมู่บ้านกันก่อนก็ได้ละ
ถึงเราจะ อยู่กับเราปลอดภัยแค่ไหนแต่ว่า เราประมาทไม่ได้เหมือนกัน